ได้แล้วจ้าพี่น้องจ้า ปลากำจ้า สิเอามาก้อยกินกับผักกระเดานี่แหละจ้า อันนี้ก็คือปลากำจ้าพี่น้อง ปลากำจ้า มาส้อมผักกระเดาซอยเจ๊ฟ้าเด้อจ้า นี่ค่ะ อันนี้ก็คือผักกระเดานะคะ ผักกระเดาขมๆ จ้า กินกับก้อย กินกับลาบ กินเองก็แซ่บค่ะ เห็นไหมคะ ขมเป็นยานะคะ ไม่ใช่ขมเป็นลม ฟ้าก็จะเอาไปลวกค่ะ จะเอาไปลวกกินนะคะ นี่ค่ะ ผักกระเดาของคุณลุงเพิ่นเอาให้จ้ะ ขมมากเลย แต่ก็กินได้นะคะ นี่ค่ะ บางคนเพิ่นก็ลวกแล้ว เพิ่นก็เอาไปตากแห้งค่ะ เอาไปตากมากินตอนแห้งๆ แต่ว่าเจ๊ฟ้าบ่มักหรอก มันแหยะแข้วจ้ะ มันแหยะ แหยะ แหยะนะจ๊ะ กินแห้งบ่แซ่บค่ะ บ่คือกินแบบว่าลวกแล้วมากินโลดแบบนี้ อันนี้ก็คือจะเอาไปใส่ตู้เย็นไว้นำ แบ่งนะคะ จะแบ่งลวกค่ะ จะแบ่งลวกนะคะ บ่ได้ลวกเบิดนะคะ คือเฮาลวกบาดเดียวนี่เอามากินน่ะ มันบ่คักนะคะ บ่คือเฮาลวกสดๆ เลยแล้วเอามากิน แต่ว่าเฮาสามารถเอาไปใส่ตู้เย็นได้นะคะ เก็บได้หลายวันอยู่นะคะ นี่ก็คือผักกระเดา ส้อมผักกระเดาสิเอาไปลวกจ้ะพี่น้องจ้า ในราคาผักกระเดานะจ๊ะพี่น้อง มาส้อมนำกันเด้อจ้าเด้อ นี่ค่ะ ผักกระเดาเจ๊ฟ้าจ้า มาส้อมผักกระเดาจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า ผักกระเดาเจ๊ฟ้านะคะ มื้อนี้พอดีคุณลุงบอกว่าได้ปลากำตัวหนึ่ง ก็เลยได้ส้อมไว้เรียบร้อยแล้วจ้า ไว้กินกับก้อยปลากำจ้า เดี๋ยวเด้อ ถ้าเพิ่นเอาปลากำขึ้นมาให้อยู่จ้า ตอนนี้ส้อมผักกระเดาไว้ถ่าแล้ว ถ่ากินกับก้อยปลาจ้าพี่น้องจ้า สวยงามบ่คะ ผักกระเดานะคะ ผักกระเดาขมๆ แต่สำหรับเจ๊ฟ้าว่าบ่ขมนะจ๊ะนะคะ ไม่ขมเลย พอดีกินนะจ๊ะ อันนี้เนาะค่ะเนาะ ผักกระเดาจ้า ผักกระเดาเจ๊ฟ้าจ้า รอถ่าปลากำจ้า ค่ะพี่น้อง ผักกระเดาที่เจ๊ฟ้านะคะ ลินะคะ ใบเพิ่นออกเรียบร้อยแล้ว เจ๊ฟ้าก็จะมาแยกอยู่ อันนี้ก็คือบ่ทันละลวกนะคะ แต่เจ๊ฟ้าล้างน้ำล้างอีหยังออกไปแล้ว ให้มันสะเด็ดน้ำแล้ว เจ๊ฟ้าก็จะเอาใส่กล่องนะคะ อันนี้คือมันเก็บได้อยู่นะคะ เอาใส่ตู้เย็นไว้ ไว้กินนะคะ ยามอยากเอามา มันก็คือผักสดนี่แหละนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เจ๊ฟ้าจะเอามาแบ่งลวกนะคะ นี่เห็นบ่คะ นี่เจ๊ฟ้าก็จะลวก เพราะว่าหม้อมันฟดแล้วนะคะเนาะ เจ๊ฟ้าก็จะลวก แต่ว่าลวกของเจ๊ฟ้านี่จะบ่ลวกสุกหลายนะคะ เนื่องจากว่านะคะ สุกหลายกะบ่แซ่บจ้ะพี่น้องจ้า เนื่องจากว่าสุกหลายกะบ่แซ่บนะคะ พี่น้องคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเนาะ เดี๋ยวให้เจ๊ฟ้ากลับพริกก่อนนะคะ เดี๋ยวเจ๊ฟ้าจะมาอัปเดตให้เบิ่งค่ะ จ้าอันนี้นะคะก็คือแบบว่าเจฟ้าก็กลับด้านแล้วนะคะก็คือเจฟ้าจะบ่ให้เพิ่นเปื่อยนะคะเด้ออันนี้นะคะจะไม่ให้เพิ่นเปื่อยนะจ๊ะก็คือเอาพ่อว่าคือเป็นตะกินนะคะบ่ให้มัน หมาดนะคะให้มันสุกอยู่นะจ๊ะแต่ว่าเฮากะลวกไว้แบบนี้ล่ะจ้ะแล้วก็ลวกจักหน่อยนะคะเฮากะเอาไปแช่น้ำเย็นนะคะบัดทีนี้เนาะค่ะเนาะนี่ เจฟ้าก็คือลวกผักกระเดานะคะ จ้านี่แหละค่ะเจฟ้ากะลวกนะคะคือว่ามันนี่เรียบร้อยแล้วนะคะมันพอดีกินแล้วนะคะเจฟ้ากะนี่นะคะจะเอามาแช่น้ำเย็นนะคะจะเอามาแช่น้ำเย็นไว้นะคะ แล้วก็ค่อยให้มัน นี้นะคะสะเด็ดน้ำแล้วก็จะเอาใส่ตะแกรงไว้นะจ๊ะอันนี้ก็คือผักกระเดาที่เจฟ้าลวกนะคะ นี่แหละค่ะ นี่แหละจ้ะอันนี้ก็คือแช่น้ำเย็นเรียบร้อยแล้วขออย่าใส่มือนะจ๊ะทีนี้ก็คือเจ๊ฟ้าก็จะเอามาใส่ตะแกรงนะคะใส่อันนี้มันเป็นถาดซึ่งนะคะถาดซึ่งที่ว่าสามารถเอามาให้มันสะเด็ดน้ำได้เนาะค่ะเนาะนะคะเจ๊ฟ้าก็จะเอามาใส่นี่นะคะเอาไว้กินนะคะที่นี่กินกับก้อยกับหยังก็แล้วแต่นะคะแต่ว่ามื้อนี้เจ๊ฟ้าสิมีเมนูก้อยนะคะจะมีเมนูก้อยปลาอยู่นะจ๊ะนี่ค่ะก็อาจจะประมาณนี้ก็คือผักกระเดาที่เจฟ้าได้มาจากคุณลุงเพิ่นให้มานะจ๊ะก็คือเป็นเมนูบ้านๆของชีวิตวิถีบ้านๆของ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นกะจะพากันเฮ็ดกินแบบนี้แหละค่ะสำหรับเมนูผักกระเดาค่ะ ได้แล้วจ้าพี่น้องจ้าปลากำจ้าสิเอามาก้อยกินกับผักกระเดานี่แหละจ้าอันนี้ก็คือ ปลากำจ้าพี่น้องปลากำจ้า ค่ะพี่น้องจ้าอันนี้ก็คือยายเพิ่นซอยเรียบร้อยเพิ่น เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับปลากำนะจ๊ะต่อไปก็คือจะลงมือก้อยค่ะจะลงมือก้อยนะคะสำหรับปลากำจ้า ค่ะอันนี้ก้อยดิบเด้อจ้ะเอ้ยก้อยสุกเด้อจ้ะเด้อบ่ได้กินดิบนะคะ กินดิบบ่ดีนะคะเนาะช่วงนี้นะคะพยาธิหลายค่ะปลายิ่งสำคัญนะจ๊ะต้องทำให้สุกนะคะเดี๋ยวล้วนให้สุกก่อนนะคะตอนนี้ค่ะ ค่ะอันนี้คือกำลังสิก้อยปลานะจ๊ะใส่ข้าวคั่วใส่มะพริกเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะคุณยายเพิ่น โชว์ฝีมือนะจ๊ะอันนี้ก็คือ นี่แหละค่ะเบิ่งดูให้เห็นปลาเนี่ยอย่าให้เห็นมือหลายนี่แหละค่ะก้อยปลานะคะ อันนี้เขาเอิ่น ก้อยสุกเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าบ่ได้กินดิบนะคะช่วงนี้พยาธิมันหลายเนาะค่ะเนาะก็เลยกินดิบนะคะเอ้ยก็เลยกินสุกบ่ได้กินดิบนะจ๊ะ เมนูที่เฮานะคะเตรียมลงไปนี่หอมนี่ใส่ได้หลายเพื่อว่าบ่ให้มันคาวอันนี้หนังปลาเด้อยายเราลวกไว้แล้วนะคะก็สิเอาลงใส่ก้อยปลานี่แหละนะคะจัดจวดๆเลยยายนะคะ อยากให้มันได้หลายก็ใส่ไปนี่ละจ้ะหอมก็หลายนะช่วงนี้เพราะว่าหอมบ่อึดนะจ๊ะอันนี้บ่ได้ซื้อเด้อค่ะปลูกเองนะจ๊ะแต่เก่านะโอ้ยนะคะซื้อกินปีนี้บ่ได้ซื้อเด้อจ้ะนี่นะคะนี่นะคะคุณยายเรานี่นะคะ นี่นะคะเนาะคุณยายเราก็ ก้อยให้เรียบร้อยแล้วจ้า แซ่บเด้อจ้า แต่หลายคู่หลายคนบอกว่า โอ้ย บ่คักเด้ บ่แม่นก้อยดิบเพิ่นว่านะคะเนาะ เอานึกภาพเอาก็แล้วจ้ากันนะคะ เพราะว่ากินสุกจะดีที่สุดเนาะค่ะเนาะนะคะ โอ้ย ยายเคาะปอกๆ เลยจ้ะ นี่นะคะ ก้อยปลาจ้า ใส่นะคะ นัวหน่อยนัวหลายใส่ลงไปนะคะ นัวน้อยก็บ่แซ่บนะคะ อยากให้นัวหลายก็คือต้องใส่หลายๆ นะคะ เพื่อความแซ่บความนัวนะคะเนาะ เรื่องสุขภาพร่างกายค่อยว่ากันทีหลัง เอาความแซ่บความนัวไว้ซะก่อนนะคะ นานๆ ทีได้กิน อันนี้ก็คือก้อยปลากำนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ ก้อยปลากำจ้า ตามนี่แหละค่ะพี่น้อง ตามนี่แหละจ้ะ เสร็จเรียบร้อย แล้วก็นะคะ รอเสิร์ฟนะจ๊ะ อันนี้ก็คือก้อยปลากำค่ะ ตามนี่ละจ้า